ภาษาอีสานมื้อละคำมื้อนี้เสนอคำว่า เออ เออเขียนสระเอออ่างไม้โทออ่าง รวมกันแล้วอ่านว่าเออครับ เออ เป็นคำตอบรับ เมื่อเว้ากับคนเสมอกันหรือว่าต่างกัน เท่ากับคำว่าถ้าภาษาไทยก็บอกว่าครับ ขอรับถ้าเป็นภาษาอีสานก็ว่าเออว่าซั่นเออฮู้แล้วรู้จักแล้วเออ พอใจแล้วว่าซั่น รับทราบแล้วเออประมาณนี้ เออมาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทองอังกฤษทองสัมฤทธิ์ลูกชายใหญ่บรรจุตาบุญเติมเว้าจาสู่พี่น้องฟัง